ยังไงบ้างคะ
คือวันนี้เป็นการแบ่งหน้าที่กัน นะครับคือเราจะตั้งคณะทำงานขึ้นมาระดับตลนะครับโดยมีท่านศรีวราท่านเฉลิมเกียรติแล้วก็ท่านหน่วยที่เกี่ยวข้องก็มีทางนครบาลมีสอบสวนกลาง สันติบาลแล้วก็สำนักงานพิสูจน์หลักฐานนะครับซึ่งจะทำงาน ร่วมกันนะครับ โดยที่ผมเนี่ยเอาทั้ง3คดีเลยนะครับคดีที่ราชดำเนินที่โรงละครและคดีสุดท้ายที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเนี่ยนะครับมารวมเป็นคณะทำงานใหญ่
แสดงว่ามีความชัดเจนระดับหนึ่งแล้วว่าเชื่อมโยงกัน
คือขณะนี้นะครับทาง UD นะครับก็ได้ ให้รายละเอียดมาแล้วว่า signature คล้ายกันครับ
จากการประชุมในวันนี้หน่วยข่าวต่างๆการสืบสวนสอบสวนเชื่อว่าเป็นฝีมือของกลุ่มเดียวกันไหมคะ
ใช่ฮะคือกลุ่มไม่หวังดีกับประเทศนะครับกลุ่มไม่หวังดีนะครับ
การก่อเหตุในวันนี้ที่เป็นวันครบรอบ3 ปีรัฐประหารมีนัยยะอะไรไหมคะ
คือ จะครบรอบ3 ปีหรืออะไรก็แล้วแต่ผมไม่ทราบนะครับแต่ถ้าเกิดเหตุแล้วเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ทาง ตำรวจเองต้องรับผิดชอบด้วยในเรื่องของการทำคดีนะครับส่วนคนที่ มีจิตใจที่อำมหิตไปวางระเบิดในโรงพยาบาลตำรวจเนี่ย ถ้าฟ้าดินมีจริงเนี่ย ขอให้จับได้นะแล้วก็ช่วยกัน ประณามด้วยนะฮะประณามถึง ญาติโยมเลยนะครับว่า กล้าขนาดวางระเบิดในโรงพยาบาลเลยนะ
ระเบิดที่ตรวจพบอะค่ะ
โทษนะโรงพยาบาลพระมงกุฎนะครับ
ระเบิดที่ตรวจพบอะค่ะมุ่งหวังเอาชีวิตของผู้ที่อยู่ในบริเวณนั้นไหมคะ
คือจากลักษณะแล้วนะครับ ครั้งที่1เนี่ยฮะราชดำเนินเนี่ยไม่มี พวกชาร์ปนิวคือหมายความว่าพวกตะปูพวกนี้ไม่มีครั้งที่2ไม่มีแต่ครั้งที่3ที่โรงพยาบาล พระมงกุฎเนี่ยมีนะครับซึ่งถ้าโดนเต็มๆนี่ก็อาจ จะบาดเจ็บถึงตายได้ถ้าโดนเต็มๆนะครับ
จากหลักฐานวัตถุพยานที่พบทั้งสะเก็ดที่ใช้ดินระเบิดที่ใช้นี่อานุภาพของระเบิดนี้มันแค่ไหนคะมันสามารถทำลายชีวิตได้เลยไหมแค่ไหนคะอธิบายนั้น
ก็ครั้งที่1ครั้งที่2เนี่ยไม่สามารถทำให้เกิดอันตรายต่อชีวิตได้แต่ครั้งที่3เนี่ยนะครับอย่างที่ผมเรียนไปแล้วว่ามันมีพวกชาร์ปนิวพวกตะปูขึ้นมาเกี่ยวข้องนะครับก็อาจจะประสงค์ให้บาดเจ็บสาหัสถึงอาจจะ สมมติว่า ฟุกเข้าไปที่ศีรษะเข้าหูตาเนี่ยนะครับมันก็อาจจะเป็นไปได้นะครับ
ปริมาณดินระเบิดที่ใช้คราวนี้เยอะกว่า2ครั้งที่ผ่านมาด้วยไหมคะ
เดี๋ยวรอทางพิสูจน์หลักฐานทางEOD นะครับ
แสดงว่าตอนนี้วัตถุพยานที่พบ signature ชัดเจนว่า3จุดเนี่ย เชื่อมโยงกันเป็นกลุ่มเดียวกันทำด้วยคนคนเดียวกัน
ใช่ ใช่ครับ
หลักฐานอะไรที่ชี้ชัดที่ทำให้เชื่อได้คะท่านคะว่าเป็นกลุ่ม
ก็ขอเป็นความลับก่อนนะครับ
ระเบิดนี่เป็นการลอบวางหรือเป็นการนำเข้าไปในห้องครับการนำเข้าไปในห้อง
มันก็คล้ายๆกันนะมันจะต่างตรงไหน
ก็คือมันอยู่ในแจกันแต่ทีนี้มีการยกแจกันไป
เขาก็คิดดัดแปลงของเขาอยู่แล้วนะครับพวกนี้นะครับเขาก็หาวิธีแพ็คกิ้งต่างๆนะครับ
เป็นระเบิดชนิดอะไรคะท่านคะครั้งนี้
แสวงเครื่อง ไปบอมมันมีท่อ PVC อยู่แล้วสีฟ้า
ครั้งนี้ใช้ท่อ PVC ด้วยใช่ไหมคะ
ใส่ไปในแจกันนะ ลักษณะได้เป็นอย่างนั้นนะเพราะมันแตกพร้อมกันระเบิดพร้อมกัน
กล้องวงจรปิดในโรงพยาบาลหรือจุดใกล้เคียงพบผู้ต้องสงสัยบ้างไหมคะ
ก็ยังไม่ขอตอบดีกว่าขอทำงานก่อนนะครับ
จะนำไปสู่การออกหมายจับได้ไหมคะระเบิดมา3 ครั้งแล้ว
มันเร็วไป ระเบิดไม่กี่ชั่วโมงเลยมันเร็วไปนะครับ
ท่านคะยังมุ่งประเด็นคือก่อนหน้านี้มันก็มีการกระแสทั้งบอกว่าเป็นเรื่องของภาคใต้บ้างเรื่องของการเมืองบ้างตอนนี้ให้น้ำหนักมูลเหตุที่เรื่องไหนคะ
พอๆกัน นะครับ
คือยังเชื่อว่ากลุ่มภาคใต้มีศักยภาพพอที่จะขึ้นมาก่อเหตุ
คือภาคใต้เขาก็มีศักยภาพของเขาทำในพื้นที่เขาอยู่แล้วแต่เขาจะขยายวงมาที่ข้างบนนั้นยังไม่รู้นะครับก็ดูก็ขอทำงานสักระยะหนึ่งก่อนนะครับก็จะรู้ครับ แต่ถามว่าคนทั่วๆไปพอที่มีความรู้เรื่องการประกอบวัตถุระเบิดอย่างเงี้ย ทำได้ไหมทำได้ ครับ
มีนัยยะอะไรไหมคะจากที่คนร้ายไปวางระเบิดที่ห้องวงสุวรรณนะคะ
ผมไม่ทราบต้องไปถามคนวางเลยเนี่ย
มองว่ามีนัยยะอะไรไหมคะในส่วนของทางพนักงานสอบสวนของตำรวจ
ไม่มีผมไม่ทราบนะครับยังไม่ได้ตัวจะถามให้ คอยฟังดีๆแล้วกัน ฟ้าดินมีจริงเข้าข้างตำรวจจับได้
ก่อนหน้านี้มีการข่าวแจ้งเตือนอะไรมาก่อนไหมคะเพราะว่าหากเป็นคนร้ายกลุ่มเดียวกันน่ะดูเหมือนจะเริ่มยกระดับรุนแรงขึ้นนะคะ
ก็มีการแจ้งเตือนนะครับในโซเชียลก็มีอะไรก็มีนะครับแต่ความที่ พื้นที่กรุงเทพมหานคร กว้างใหญ่ไพศาลอย่าว่าแต่ที่โรงพยาบาลหรืออะไรก็แล้วแต่ ไปวางไว้ที่แถวบกน.3เนี่ยสุวินทวงศ์เนี่ยก็เป็นเรื่องเหมือนกันนะครับ
ฟีดละ
แต่ทีนี้ผมถือว่าวางที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเนี่ยถือว่า
นี่กล้องเราอยู่นี่จะฟีดได้ยังไง
คือ คนไปรักษาคนไข้เยอะอยู่แล้วเนี่ยนะผมไปซ้ำเติมเขาเปล่าๆนะครับ
งั้นออกแล้วนะ
มันเกินไป นะครับ ผมไม่ได้พูดท้าทายนะแต่ผมพูดในหลัก
ไม่เอาสดเลย
เรื่องมนุษยธรรมนะครับ คนเจ็บเขาก็ไปรักษาโรงพยาบาลอยู่แล้ว นะครับ
ท่านครับมันมีระเบิดครั้งที่3แล้วประชาชนอาจจะเริ่มตระหนกแล้วก็ไม่มั่นใจในความปลอดภัยตรงนี้จะให้ประชาชนมั่นใจได้ยังไงคะว่ามันจะไม่มี
ก็พยายามเร่งหาตัวคนร้ายให้ได้นะครับ คือผมเป็นผู้บังคับใช้กฎหมายนะครับยังไงก็แล้วแต่นะครับ จะอยู่ที่ไหนนะถ้ารู้ว่าเบาะแสผมก็ต้องไปเอาตัวมาให้ได้นะครับ ก็ขอ ให้พี่น้องประชาชนช่วยเป็นหูเป็นตาด้วยถ้าจะช่วย ตำรวจเนี่ยก็คือแจ้งเบาะแสมา ถ้ามีเบาะแสนะครับ คือการรับผิดชอบก็คือเราก็หวังความร่วมมือจากประชาชนด้วย นะครับ บางครั้งเนี่ย พี่น้องประชาชนอาจจะได้ข่าวจาก แหล่งข่าวหรือสิ่งอะไรก็แล้วแต่ช่วยแจ้งมาได้เลยนะครับ
ทำไมคนร้ายถึงเลือกวางระเบิดที่โรงพยาบาลครับตรงนี้มีนัยยะอะไรสำคัญบ้าง
ก็บอกไปแล้วไงเมื่อกี้เดี๋ยวได้ตัวจะถามให้มินิยาอะไรก็อยากรู้เหมือนกัน นะครับเขาก็หวังผลหลายอย่างมานะครับหวังผลหลายอย่าง ให้ผมคิดเองนะถ้าถามผมก็จะตอบในส่วนตัวผมเองนะครับ
ตรงนี้จะวางมาตรการเข้มในพื้นที่ที่สำคัญไหมครับ
อ๋อท่านเลขาคสช.ท่านประชุมนะฮะท่านผบ.ทบ.ท่านประชุมแล้วครับ
อย่างหน่วยราชการโรงพยาบาลตำรวจต้องเพิ่มความเข้มในการดูแลคนเข้าออกอะไรอย่างเงี้ย
ขณะนี้คงจะต้องเพิ่มความเข้มอยู่แล้วครับเพราะว่ามีทั้ง3ครั้งแล้วครับ
ผบ.คะก่อนหน้านี้มีการ ควบคุมตัวคนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ที่มีบอกว่าจะมาระเบิดช่วงเดือนตุลาปี 59 จากการสอบสวนสืบสวนกลุ่มนี้ค่ะ มีข้อมูลอะไรที่มันจะเป็นนัยยะส่งถึงการระเบิดครั้งนี้ไหมคะ
คือเราก็ต้องไปดูข้อมูลเก่าๆของเราอยู่แล้วเกี่ยวกับพวกที่ชอบความรุนแรงในเรื่องของระเบิดเนี่ยเราพอมีฐานข้อมูลอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ต้องนำมาประกอบการพิจารณาด้วยมาดู ต่างๆทุกมิตินะครับ
ในส่วนของกล้อง CCTV ตอนนี้จากการตรวจสอบเราพบตัวคนร้ายบ้างหรือยัง
กำลัง
ชี้แจงนิดนึงนะครับที่ ข้อมูลเท่าที่จำเป็นเท่าที่ทราบ ประการแรกก็คือมีเหตุระเบิดเกิดขึ้น ซึ่งยังไม่ทราบสาเหตุที่ชัดเจนนะครับว่าเป็นระเบิดเป็นสาเหตุที่เกิดขึ้นจากอะไร ซึ่งตอนนี้เจ้าที่ที่เกี่ยวข้อง กำลังดำเนินการตรวจสอบ สำหรับผู้ที่ความเสียหายที่เกิดขึ้นมีไม่มากนะครับก็มีกระจก แตก ที่เกิดเหตุก็คือเกิดขึ้นที่ ห้องจ่ายยาของโรงพยาบาลสมบัติ บริเวณ ชั้นล่าง ตึกของอาคารเกิดเหตุ มีผู้บาดเจ็บอยู่จำนวนทั้งสิ้น 24 ราย ส่วนใหญ่ก็เป็นการบาดเจ็บไม่มากนัก มี 3 รายเท่านั้นเองที่ ต้องสังเกตอาการต่อ แต่ก็ไม่ได้บาดเจ็บไม่มีใครเป็นอันตรายถึงแก่ชีวิต สั้นๆข้อมูลที่อยากให้พวกเรารับทราบก็มีประมาณนี้
บาดเจ็บทั้ง24 รายนี่คือได้รับบาดเจ็บส่วนไหนไงครับสะเก็ดเป็น กระจกหรืออะไรยังไงบ้าง
ส่วนใหญ่ก็เป็น สะเก็ดซึ่งยังไม่ทราบว่าสะเก็ดจากอะไรนะครับก็เป็นจากแรงระเบิดนะครับเป็นกระจกบ้างนะครับ ก็ส่วนใหญ่เป็นการบาดเจ็บตามร่างกายนะครับที่สะเก็ดทั่วไปที่เกิดขึ้นนะครับแต่ก็ไม่มาก นะครับ
สภาพความเสียหายตอนนี้ค่ะท่านภายในห้องนี้คือได้รับความเสียหายเฉพาะจุดที่เกิดเหตุมีจุดอื่นที่ได้รับผลกระทบไปด้วยไหมคะ
ก็ ครับ เฉพาะตรงจุดนะครับเฉพาะตรงจุดนั้นจุดนะครับที่มีกระจกแตก
เป็นกระจกแตกอย่างเดียวใช่ไหมคะท่านในห้อง เบื้องต้นพอสันนิษฐานได้ไหมคะท่านว่าสาเหตุเกิดจากอะไรเพราะว่าบางตอนนี้ข่าวออกไปบางคนก็บอกเป็นฟองแอร์เป็นแก๊สหรือว่าเป็นท่อออกซิเจนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนนี้ต้องขอเวลาให้เจ้าที่ที่ เขาพิสูจน์ทราบ เอาแค่นี้ก่อนนะครับนะฮะ
ยืนยันว่ามันเป็นอุบัติเหตุ
เป็นไปได้ทั้งนั้นนะครับแต่ในเบื้องต้นเนี่ยเราสันนิษฐานว่าอาจจะ เป็นสิ่งที่นะครับแต่อย่างไรก็ตามต้องรอเจ้าที่พิสูจน์
ทางโรงพยาบาลจะมีการชี้แจงอีกครั้งไหมคะหลังจากที่มีการตรวจเสร็จเรียบร้อยแล้วอะค่ะท่านว่าผลที่เกิดขึ้นเนี่ยเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นจากอะไรกันแน่
เดี๋ยวเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้องจะเป็นผู้ชี้แจงทั้งหมดนะครับเบื้องต้นเอาแค่สั้นๆแค่นี้นะครับขอบคุณมาก
ขอบคุณค่ะ